สุดยอด สวัสดีจ้าพ่อพี่น้องสุขุสุขคนเนาะอันกรวยหน้ากล้อง เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ยเซ็งไปแล้วตำบักแตงข่อยเนาะ ค่าอวยอันมุมกล้องมุมนั่นมุมนี่รำคาญก็สิเอามุมนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิบ่ได้กินก็ได้อย่างเนาะก็สิบูดค่าบอลตำบักแตงก็ได้ โอเคจ้า มาเด้อ เนาะ เห็นบ่พากันเห็นบ่สิย่อให้เบิ่งเป็นอาหารเที่ยงจ้ะ บ่มีข้าวเด้อมีแต่ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยก็ข้าวคือกันแล้วเนาะ ทรายให้เบิ่งแล้วก็เซิร์นให้เบิ่งพี่น้องปลาแซลมอน ทำแทนปลาแซลมอนเนี่ย บ่ทำแทนปลาแซลมอนเบิ่งเนี่ยพี่น้องจ๋า เมนูนี้ขออีกซื้ออยากฟังอีกชื่อเทื่อนึงว่าซื้อมันทำแทนแซลมอน เบิ่งนี่พี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บบ่ ฟังบ่รู้เรื่องมันบ่ เว้าสั้นๆก็ได้ ตำบักแตงกับปลาแซลมอนสดพี่น้องจ๋าเหลือเฮ็ดซูชิเมื่อวานเฮ็ดซูชิเนาะเพื่อจะได้กินกับ2 ทุ่ม2 ทุ่มเพิ่งเริ่มเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ผู้ถ่ากินก็ถ่ากินคนเราบ่ได้มีอันเวลาไทยซุมเจ้าเบิ่ง ผักกาดหินพี่น้อง ลืมล้างผักกาดหินเลย กินโลด ผักกาดไปบ้านเฮาเลยพี่น้อง บ่แม่นฮกคุลาเด้อฮกคุลามันของอิตาลีพี่น้องอันนี้มันเป็นแบบผักกาดหินบ้านเฮามั้ย ปลาแซลมอนยั่วๆพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกับเส้นน้อยเส้นจ้อยดีให้ เข้ากับน้ำตำบักหุ่งแซ่บแซ่บใส่ตำบักแตงพี่น้อง ตำบักแตงก็เลือดเลย แซลมอนสด ใครอยากกินปลาแซลมอนถือกันไปซื้อเลย อยู่ในห้างดีดับพี่น้อง เครื่องโตฟังเครื่องโตเขาเนาะเครื่องข้างยาวนะ อย่างหลายกับ16 กิโลจุ๊บจะได้กินเบิดเฮือนหลายแห้ง พี่น้องเอ้ยคลิปนี้เอาซีดีเซมาเล่าประสบการณ์ คนไทยมันมีการล่ามาเกิดขึ้นใน Facebook ของคนไทยในเยอรมันเนาะ จริงๆเดี๋ยวก็ไม่อยากมาบอกอย่างไรหรอกพี่น้องจุดนี้เพราะเจ้าของอยาก <coughs> ตั้งแต่ละเขาได้เฮ็ดเป็น YouTube แล้วเฮ็ด Facebook แน่เขาก็อยากได้แชร์ก็คือว่าแชร์ประสบการณ์เดี๋ยวก็คืออยากแชร์ให้มันเบิด มันมีผู้หญิงคนหนึ่งคือแบบว่า ทะเลาะกับแฟน ป้องแป้งกันจังซี่แหละพี่น้องแล้วก็ว่าอันเนาะ แล้วก็ที่นี่ถึงเวลาต่อวีซ่านี่คันเจ้ายังบ่ฮอด3ปีคันเฮายังบ่ได้วีซ่าถาวร ยังบ่ได้สอบได้เรียนได้เฮ็ดงานตามขั้นตอนเขาจะมีขั้นตอนระบุให้เฮาเนาะ การกฎเกณฑ์ว่าเฮาต้องมาอยู่เยอรมันต้องก่อนจะได้วีซ่านั่นนี่ คุณต้องไปต่อวีซ่า Antrag พี่น้องมันต้องฟ้าแฟนนี่ป้องแฟนที่คุณเฮาแต่งงานนำนี่เอาไปแล้วเฮาไปเซ็นยืนยันยินยอมนำเนาะเซ็นร่วมกันเขาถึงออกวีซ่าให้เฮาต่อได้ก่อนที่เฮาจะได้วีซ่าถาวรพี่น้อง ในมันก็แล้วแต่กรณีนะบางคนกรณีเพิ่นก็หย่าร้างแต่เขาอยู่ก่อน อยู่มากกว่า3ปีจังซี่ก็อีกรูปแบบหนึ่ง เนาะ พี่น้องไปตำกินเด้อ แซ่บแซ่บ ผักกับบ่ล้างเอ้ย นางเพิ่งเลิกงานมาพี่น้องเอ้ย มึงเด้อปลาแซลมอนยั่วบ่ยั่วพี่น้อง นุ่มลิ้นนุ่มแขวให้มึงนะ กินกับตำบักแตงมันเข้ากันคือหยังจะไปย่ำไปเยิ้มเถาะเห็นบ่นี่ พี่น้อง เลิศๆ พากันเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่ซุมเจ้าได้เฮ็ดบ่ข้อยสิบอกว่าโคโรนาอยู่ประเทศเยอรมันเขตที่ข้อยอยู่นี่เนาะหมู่กับหมู่บ้านใกล้ๆนี่เขาสั่งมันขึ้นตัวแดงพี่น้อง เขายังบ่ลงเด้อล่าสุดนี่ คือยังบ่ลงพี่น้อง ก่อนหน้านี้คือว่ายอดผู้ติดเชื้อนี่คือลงแล้ว ลดลงแล้วแต่คนก็ว่ามันลดคือว่ามันลงแล้วมันอาจสิเบิดก็พากันประมาทพี่น้องรอบสองคือบ่ต้องใส่หน้ากากก็คือมีการ พบปะสังสรรค์กันคือเก่าพี่น้องคือนี่ล่ะคือสไตล์เยอรมันเพราะว่าโคโรนานี่อาจสิเฮ็ดให้คนลำบากอีหลีพี่น้องความ สิเซาแล้วก็บ่เซาพี่น้องเนาะ จังซี่ล่ะจ้ะ อาจสิทอแดดเด้อพี่น้อง ว่าไป ปลาแซลมอนนี่แซ่บแซ่บพี่น้องมันนุ่มแขว มันสดดีเพราะว่า บ่คาวนะ ถือบักเผ็ดแหน่กระเทียมแหน่น้ำปลาแดกเขาแหน่นะพี่น้องเข้ากันดีดี บ่แพง ซื้อมาเฮ็ดสเต็กแหน่ ซื้อมา <coughs> กินกับอันซูชิแหน่โน่นนั่นนี่พี่น้อง เอาไม่ลาบก็ได้เนาะ เขามีสูตรอยู่ในอันของประเทศในฝรั่งกิน ลาบปลาแซลมอนดิบนะพี่น้องมีไข่เขาเรียกว่าทาท่าเนาะทาท่าสโมกแซลมอนนะแต่มันเป็นสโมกนี่มันเป็นปลาสด สดอีหลี เขาว่าหยัง ตอนไปซื้อนางยังดินพับๆอยู่พี่น้องจ้า ตัว เขาหั่นมาแล้วครึ่งนึงเนาะ เฮ็ดสะอาดมาพร้อมเป็นแพ็คมา เข้าขาเข้าแขนพี่น้องตอนหนึ่งแขนยาวนี่เขาตัดส่วนหนึ่งปลาตัวใหญ่ๆนะครึ่งตัวเลย แล้วเขาดึงก้างเอาพร้อมต้องพยายามมันติดคอติดหยังเวลากิน ทุกทางกินพี่น้องเลย เห็นบ่ มันสดพี่น้อง แซลมอนแซลหยังว่าไป ซื้อมากินโลด เฮ็ดงานเมื่อยๆ ซื้อมากินพี่น้องเอ้ย บำรุงเจ้าของ ได้มันแซ่บมันนัว ดิวกันซื้อทั้งอัน อิหยังเกาะ ดีท็อกซ์อันตับเนี่ยพี่น้อง เวลาเฮากินเนี่ย บำรุงตับ บำรุง มันขับทั้งไขมันหยังครับ ทำความสะอาดตับเฮาเนี่ยพี่น้อง เพราะตับมันเป็นแบบ เขาเรียกแบบตัวถังเครื่องนะพี่น้องของร่างกายเฮาเป็นตัวหลักเนาะ กินมันกินหยังเข้าไป ซึ่งมันก็ไปเกาะไปนั่นไปนี่ สิ่งสกปรกที่เฮากินเข้าไป ตับมันก่อนมันสิเข้า มันสารอาหารเข้าไปในเลือดเฮานี่ ตับนี่สิเป็นตัวกรอง เพราะฉะนั้นแล้วตัวกรองเฮานี่ก็ต้องสะอาดพี่น้อง ถ้ามันสกปรกมันก็กรองสิ่งสกปรกบ่ทั่ว สิ่งสกปรกเข้าไปในเลือดในใจเฮาเนาะ หั่นล่ะ ก็เลยซื้อมาพี่น้อง เฮ็ดปีหนึ่งเทื่อสองเทื่อ ดิวจริงๆ เราจะกิน เขาเอิ้นหยัง ซิลิมารีนบ่ คืออันมารินดิสเทลเนาะ บางคนก็เอิ้นแบบนี้ ภาษาเยอรมันอังกฤษบ่คือกัน แล้วก็อาร์ติโชกอัดเม็ดพี่น้อง ซื้อมากิน มันสิมีบางอันก็ แอคทีฟเลเบอร์ มันสิรวมกันเลยพี่น้อง มีขมิ้นแน่ มีนั่นนี่ มีขมิ้น มีมารินดิสเทล มีอาร์ติโชกเนาะพี่น้อง คือเขารวมอยู่ในนั้นแล้ว คือบำรุงแล้วก็ขับสิ่งสกปรกออกจากตับเฮา เพราะแม่นอยู่บางคนบ่ต้องกินเหล้ากินยาพี่น้อง คือดิวนี่ไปวัดตรวจสุขภาพทุกปีเนาะ หมอเขาจะบอกว่าค่าของตับนี่ในเลือดที่เขาตรวจออกมานี่ คือค่าของตับนี่ยังอยู่ในมาตรฐานที่สูงอยู่ ก็คือว่ากินหยังก็คือเก่าพี่น้อง ข้อยมักกินอันพวกอันหมูสามชั้นแน่ คือกินบ่ได้ห่วงสุขภาพพี่น้อง อันใดมันแซ่บเฮายัดเข้าเลยนะ เพิ่งเลิกงานมาพี่น้อง บอกอีกเนาะ โคโรนา เขาว่าบ่เซาพี่น้องเอ้ย เขาบอกว่าวันที่ 23 ร้านอาหารนี่นั่งได้ แต่ก็ต้องนัดแม่นบ่ล่ะ อันยังผู้ค้าขายของตามข้างทางซี้ก็ห้ามมีโต๊ะมีหยังซี้เนาะ ให้คนนี่มาซื้อแล้วก็ห่อไปกินหม่องเฮ็ดงานเลยนะ ก็จะกลับบ้านไปกินอยู่บ้านซี้นะ สรุปแล้ว บ่พออาทิตย์พี่น้อง เพิ่งเปิดอาทิตย์เดียว สั่งปึ๊บเดียว ยอดเพิ่มสูง คือฝรั่งน่ะ อย่าว่ากันเถาะ เขามีความแบบว่าละกังวลความย้านไว้ก่อนนะ เฟอร์ซอกันนะพี่น้อง เขาคือแบบว่าเขาบ่มีน่ะ เข้าใจบ่ คือบ่มีอะ มีน้อยพี่น้อง บางคนนี่ก็ย้าน ย้านหลาย เขาใส่มาเลย เขาก็บ่บอกหน้ากากอนามัยมาซื้อของ มันอยู่ข้างนอกก็จริงพี่น้อง แต่บางเทื่อน่ะ คันโคโรนามันบ่แม่นเป็นโตพี่น้อง มันไปนำลมมันหยัง แนมตาเปล่าเห็นบ่ล่ะ เขาบ่ปรับ เขาบ่ใส่ใจพี่น้อง เขาประมาท ที่ว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้บอกตรงเลยว่า ใส่อยู่ แต่ว่าใส่พอแต่ผ่านเข้าประตูพี่น้อง พอเขาตรวจ พอเห็นเขาจับแค่นั้นเอง แต่นอกแต่เลือดนอกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ เขาไปหาคนนั้นคนนี้ เขาก็ถอดออกคือเก่าพี่น้อง คือเขาบ่เข้มงวดอีหลีนะ เข้าใจบ่ คลิปนี้เดี๋ยวบ่เว้ายาวพี่น้องเนาะ มันจะเข้า 10 นาทีแล้ว ขอบคุณหลายๆ จ้า เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ ฝากบอกเทื่อนึงเนาะ ติวเฮ็ดได้ในเฟซบุ๊กคือการติดตามเท่านั้นพี่น้อง แล้วก็ฝากไปติดตามในเฟซบุ๊กแฟนเพจเนาะ คนไทยอีสานเยอรมัน มาจากในยูทูบพี่น้อง คนไทยอีสานเยอรมนี กดเข้าไปหาเบิ่งเด้อ ฝากไว้เด้อจ้า สวัสดีจ้า